อ้าวนี่น้องหนึ่งเห็ดเผิงตอง
จ้า
เผิงตองแดงครับ นี่สิมีกินเฉพาะของเพิ่นเนาะ
จ้า
เอาไข่เห็ดละโงกแล้วก็
เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า ไข่เห็ดละโงกจ้า
เมียนบ่หัวมันคือจัง
นั่นเห็ดผึ่งไข่แล้วก็มาเห็ดผึ่งขาลายจ้าอีกดอกหนึ่งเนาะจ้า
ยังอีกบ่น้องหนึ่ง
ยังอีกอยู่จ้า
งามครับงามมัน สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับวันนี้ก็พอกับบอยวินกับน้องหนึ่งคือเก่าครับในเช้าวันจันทร์ที่เท่าไรมื้อนี้หนึ่ง
แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้า
วันที่แปดนะครับมื้อนี้มาพิกัดใดมื้อนี้
มื้อนี้มาวัดน้องจองเนาะจ้าเนาะ
นี่มาหัววัดครับกุฏิวัดก็อยู่แถวนี้แหล้วเนาะครับเนาะ เป็นมา วัดได้สำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้ครับในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ก็พายุ ยังทันออกนะน้องหนึงเนาะ
จ้า
ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วครับอาไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าในสภาพอากาศ ที่มืดครึ้มแล้วก็ฝนตกอย่างหนักมาจะคืนสิมีเห็ดหยังแน่ครับไปครับ อ่าครับเริ่มต้นเข้ามาดอกแรกแหกหมานเห็ดหยังน้องหนึง
พอแล้วไอ้วินเฮ็ดผึ่งขานกยุงจ้า
เออ
เฮ้ยดอกงามๆเลยเนาะ เฮ็ดผึ่งขานกยุงออกนี่เฮ็ดละโงกบ่สิออกเนาะบาดนี้เนาะ พุ่นน่ะ
หมดต้องห้องตาคือเก่าครับมื้อนี้ เพราะว่าฝนสิตก เพิ่งปล่อยให้เชื้อเพิ่นกระจายน้ำครับไกลๆกันมานี่บ้านนี้
เอาเฮ็ดผึ่งขาลายจ้าดอกงามๆเลยจ้าพุ่นน่ะ ใหญ่ๆเลยเนาะ
มีอีกดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จ้า เฮ็ดผึ่งขาลายคือเก่าเนาะจ้า
เบิ่งขาเบิ่งทองครับ
งามๆเลยจ้า เฮ็ดผึ่งขาลายอีกจ้าดอกงามๆเลยเนาะจ้า
นี่ครับดอกหนึ่ง เอาได้บ่ เป็นเสือนะครับนี่ เสือธรรมชาติ หาไปเบิ่งอีกน้องหนึ่งทางพุ่น
เห็ดปวกเนาะจ้า
บัวกระจายเนาะ
จ้า
แกงสิกันครับ อากาศอยู่มืดครึ้มมาอีกเลยครับแปดโมงห้าสิบเก้าแล้วครับ
อีกดอกหนึ่งเนาะจ้า ขออีกดอกหนึงละจ้ะ คือบ่เป็นหมู่ใหญ่ๆเนาะนี่เนาะขาใหม่เบิ่งเด้อไอ้วิน
แค่นี้ก็ย้ายมาเลยนี่
หมู่ใหญ่เพิ่นอยู่ไสเนาะเนาะ คือเฮ็ดปวกหมู่คัก พุ่นน่ะ
คล้ายๆเห็ดปวกคาดอปะ
ขาเพิ่น โอ้ยวิน บ่คือเฮ็ดปวกใหญ่แฮงเนาะ
แม่น
เบิ่งดอกเบิ่งกันนะบัดหาพ่อหมู่
ดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งนี่ ย้ายกันขึ้นมานี่
ส่งคือเด้อบาดนี้เนี่ย
เอานำเห็ดปวกมากะ
พอเฮ็ดผึ่งไข่จ้า
ผีมาดอกหนึ่ง
จ้า สองดอกเนาะจ้าหรือว่าสองจูมจ้า จูมหนึ่งจ้า เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้าจูมงามๆเลยจ้า เห็ดกอใหญ่จ้าดอกแรกของมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ ฝนตกเพิ่นเมื่อคืนนี่จ้า เบิดคืนเอาโหลดฝนก็ได้ ยังงามดีอยู่จ้า เห็ดผึ่งไข่จ้าจูมงามๆเลยเนาะจ้า เห็ดผึ่งขาเตียนหรือว่าเห็ดผึ่งขมิ้นเท่าเนาะจ้า เห็ดผึ่งไข่อีกจ้าจูมหน่อยเพิ่นเนาะจ้าพอดีค่ำเลยจ้า เห็ดผึ่งไข่อีกจ้า
นี่ก็ยังมีแต่ตูมงามอยู่เนาะ
จ้า เห็ดผึ่งดำจ้าบัดนี้ เห็ดผึ่งไข่จ้า เห็ดผึ่งดำจ้า
แข็งดีว่ะ
แข็งดีจ้า เห็ดผึ่งดำจ้า เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้าดอกงามๆเลยจ้า
หลังจากเอาเห็ดเพิ่งดำแล้วว่างั้นเนาะ
จ้า
เพียงได้หนึ่งหนึ่งเห็ดเฮาบาน กำลังตัวกลตาเนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้า อืมหัวจะคล้องคนมาเนี่ย เอาเห็ดผึ่งขาลายอีกจ้า ขาเพิ่น
อ๋ออยู่ข้างต่อใหม่
อ๋อเอาเห็ดก่อนนะจ้า นี่งามๆเลยจ้า
เห็ดกอแล้วเอาเกือบของเกลือลมนึงนึงยืนถาเห็ดยังอยู่ทางนั้น
ดำจ้า
ถึงดำจิกดอก
สองดอก นี่จ้า ยังดอกแข็งๆงามๆอยู่จ้า
ใส่อีกดอกหนึ่ง
ดูพูนไอ้วินตัวนั้นดอกหน่อยเพื่อน เราไปเห็นจ้า ใหม่ๆปกไว้
ใครอยู่ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครึ้มอยู่ครับ
เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้าดอกงามๆเลยจ้า
เอาเห็ดผึ้งดำแล้วงั้นเนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้า ขาเพิ่นถือแมงกินได้นี่เนาะ ตอนนี้เห็ดผึ่งขาเตี้ยเนาะจ้าหรือว่าเห็ดผึ่งขมิ้นเฮาจ้า เอาเห็ดแดงหนาจ้า ดอกหนึ่งเนาะจ้า
แดงนาแล้วก็
เอาจุ่มเห็ดผึ่งขาลายจ้า
ดอกนี้น้องนึงเอาได้บ่นี่เบิ่งเบิ่ง
โอ้บ่ได้ดอกไอ้วินปล่อยไปซะ
เอาละโมแล้วเนาะนี่ครับ
จ้า
อ่าเผึ่งขาลายแล้วก็
เอาเห็ดกอใหญ่เนาะจ้า
ยังอีกบ่น้องนึง
ยังอยู่จ้า
ใส่อยู่ทางใด
ทีละไอ้วิน
อือดอกเห็ด
นี่จ้า ตามสภาพเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เห็ดอึดเนาะจ้ะ เอาอีกดอกหนึงจ้ะเห็ดกอใหญ่เนาะจ้ะ
นี่ครับไม้นี่เห็ด ผึ่งไข่กับเห็ดกอเกิดน้ำกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้า เห็ดผึ่งไข่จ้า
อ่ายับใหญ่ใส่สวยอวยเข้ามาห้องหกบัน
เห็ดผึ่งขาลายดอกหนึง
มาหาเบิ่ง เฮ็ดหยังก่อนน้องหนึ่ง
เห็ดผึ่งขาลายจ้า จ้า
เย่น้องหนึ่ง
จ้าเห็นอีกแล้วจ้า
จูมงามเนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ่งขาลายเนาะจ้า อีกดอกหนึ่งเนาะจ้า
ยังอีกบ่น้องหนึ่ง
ยังอีกอยู่จ้า
งามครับงามมื้อนี้ ขนาดงามเฮ็ดอึดๆเนาะน้องหนึ่ง
จ้า อีกดอกหนึ่งเนาะจ้า ดอกที่สามของเฮาจ้ะเกิดไกลๆกันเลยจ้า
ย่างขึ้นมาจากหม่องแรกเลยเนาะ
จ้า ไกลๆกันมากก็เป็นเห็ดผึ่งดำเนาะจ้ะเนาะ
เป็นจังได๋น้องหนึ่งแข็งอยู่
แข็งดีอยู่จ้า
บ่เน่าเด้ครับนี่แต่ว่าปลายถึกฝน
บ่เน่าจ้ะ แมน
อ่าครับออกจากห้องหกบันไว้ลงทาง เส้นกลางวัดน้องจองห้องไห้นะครับ
โอ้เห็ดผึ่งไข่ข้างทางจ้า จูมเห็ดผึ่งไข่จ้าจูมหนึ่งเนาะจ้าข้างทางเลยจ้ะ
อ่าผึ่งไข่แล้วก็
เห็ดผึ่งขาลายจ้า จูมเห็ดผึ่งขาลายจ้ะ
ผึ่งขาลาย เป็นยังไงน้องหนึ่ง
โอ้น้องหนึ่งคิดว่า น่าจะเป็นเชื้อโอ้ตัวนี้ได้อยู่ไอ้วิน
ดอกนี้ดิ ตัวนี้ทองงามนี่เนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ่งขาลายอีกจ้า น้องหนึ่งว่าน่าจะได้เครื่องหนึงน่ะ
เล่มสุดๆแล้วครับมื้อนี้มื้ออื่นจะไปหาหยังเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
อ่าเห็ดผึ่งขาลายแล้วก็
เอาเห็ดผึ่งไข่เนาะจ้า
ผึ่งไข่ก็ยังดอกงามอยู่ครับ
จ้า เห็ดผึ่งไข่แล้วก็มาเห็ดผึ่งขาลายจ้า เอาเห็ดผึ่งไข่จ้าฟังหันเอาจูมเพิ่นขางทางเนาะจ้าบัดนี้ก็มาเอาบานเพิ่นจ้า
ตัวแข็งนี่เนาะ
จ้า ไข่เห็ดละโงกจ้า
เมียนบ่หัวมันก็จัง
นั่น
หมวกขาวเนาะ
จ้า
เมียนบ่ นี่ดีสีขาว
นั่น
ไข่เห็ดละโงกร้อนครับ เอาไข่เห็ดละโงกแล้วก็
เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า
อ้าวนี่น้องหนึ่งเห็ดเผิงตอง
จ้า
เผิงตองแดงครับ นี่สิมีกินเฉพาะของเพิ่นเนาะ
จ้า
กินดอกจากคิ้วๆครับจะไปแกงและแซ่บเลยครับนี่
เอาเห็ดผึ่งไข่อีกจ้า
อ่ะก่อนจะเมื่อ
เห็ดแดงหน่อยจ้า
แดงน้ำหมาก
จ้า
เอาเห็ดแดงน้ำหมากแล้วก็
สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้า
มาสรุปเห็ดกันเลยครับ
นี่ละจ้าเห็ดของเฮาก็ได้เครื่องตาอยู่เนาะจ้า ก็ถือว่ามันอยู่จ้าพี่น้องยามเห็ดอึดเนาะจ้าเนาะ
ดอกงามก็มีดอกบานก็มีเนาะ
จ้า
แต่ว่าไปจนอิดแล้วครับมื้อนี้เป็นวงกลมเลยครับ ก็มีหลายเห็ดอยู่เนาะมื้อนี้
จ้ามีเห็ดกอเห็ดผึ่งขาลายเนาะจ้าเห็ดผึ่งดำเห็ดผึ่ง
ไข่
ไข่เนาะจ้า
เห็ดปวกก็มีอยู่หกเจ็ดดอกครับ
จ้า
เผิงข้านุ่งยุ่งดอกงามดอกเดียวเนาะ
<laughs> จ้ามาจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าน้องหนึ่งกับป้าพี่น้องมาน้องจองเฮาคือเก่าเนี่ยละจ้าอ้อมทีบเลยจ้ามื้อนี้เป็นวงกลมเลยเนาะจ้าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้าในยามที่เฮ็ดอึดเนาะจ้าก็ได้เครื่องตาอยู่จ้าก็มีสารพัดเฮ็ดเฮ็ดเผิงเฮ็ดกอเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อพี่น้องก็สิได้เข้ามาเก็บเนาะจ้าบัญหาเฮ็ดออกใหม่เนาะจ้าเพราะว่ายามบ่ายนี่ก็ มาเล่มๆเบิ่งเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับ สำหรับคลิป การเก็บเห็ดในวันจันทร์ที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ เสียมลาพาจากพญายแม่ใหญ่ไปด้วย ทางแยกนี่แหละนะครับ แยกขวานี่เข้าไปบ้านน้องแปนน้องจองครับแยกซ้ายนี่ไปน้องแปกนะครับ เอาละครับก่อนจากกันนะครับก็ขออำนวยไว้ใช้พญายแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน จงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับร่ำรวยเงินทองอย่ามีโรคภัยมากำกายครับสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ ตาครับกลับบ้านกันบัน